คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ไวต้องไวกว่านี้
เร็วกว่านี้
ได้เดินกลับนะอันเนี้ย
เหยียบ300แล้วอ่ะรอแป๊บนึง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
มันเร็วได้เท่านี้แหละ
รถเหยียบไปประมาณ800
นอกจากว่าเขาจะตีไปก่อน
แล้วเบรกแล้วแบกสี่ด้วยนะถ้าไม่ไปอ่ะหายสี่อ่ะ
เออเราไปเป็นแบบฮีโร่ไง
หายสี่อาวุธแดง3ปืน1อ่ะ
เราไปถึงปุ๊บเก็บหมดเลย
My Hero เม็ดอะคาเดเมีย
เปิดตอนเลย
รถสี่ไวกว่านี้หน่อย
เร็วพี่
ถึงแล้วถึงนิมมานแล้วใจเย็นกำลังไป
ถึงไหนนะนิมมาน ไปทำเหี้ยอะไรอะน้อง
เอาไม่ได้ตีกันเมืองบนเหรอ
ไม่ใช่กูบอกว่าสนามบินแล้ว
เอ้าโหเออรีบกลับไป
เมืองบนเหรอ
ผมว่าทำอย่างเงี้ยเขาจะตีกันแล้วเนี่ย
ที่ปั่นนะเนี่ย
เอารู้ได้ไงว่าปั่นอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ผมลำแล้วเนี่ย
เขาดันมาเรื่อยๆแล้วน่ะ
ฮะ
เปิดเลยถึงแล้วบอกเขาเปิดเลย
มารอชุบด้วยนะเปิดเลยเนี่ยถึงแล้ว
อย่าเก่งอย่าเก่งตะแก
เปิดเลยก็ได้ แค่ไม้แดง3แล้วก็ปืน1ไม่อยู่เอง
เอาไว้แล้วกดวอขับเร็ว
ๆผมไม่ได้คนขับ
เดี๋ยวมันจะไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวมันจะชูเขาขึ้นมาไม่ทัน
มันเหยียบ250
เอ้ยก็รู้แล้วมันเร็วได้แค่นี้เฮ้ยฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอ้ยมุมร้อยนะเขามุมร้อยนะเขามุมร้อยนะระวังอย่าประมาทอย่าประมาทเขามุมร้อยนะกูปืนนี่หว่าลืม อังกวย
ตามเพื่อนหน่อย
กูก็มองไม่เห็น
เนี่ยโอ้โห มาเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางอย่าแยกอย่าแยกไม่ได้กักไกลเลย
โดนยิงนะผม
เพื่อนชุบเพื่อน
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
โดนยิงผมโดนยิง
ตามหน่อยตามหน่อย
กูตาย
เก่งมาก
ไม่โดดหลบแล้วนะปั๊มเลือด เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วกูไปล่ำดีกว่าวะ
จันเนมปืนหลัง
เฮ้ยตีพี่แข็งตีแกหนูไม่ล้ม พี่ก็ไม่ล้ม
มาเล่นไฟกลางมาเล่นไฟกลาง อย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
เพื่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เอามาข้างหลังเอาศพมาข้างหลังคนมีน้อยข้างหลังเนี่ย
ดึงศพเพื่อนมาดิดึงศพเพื่อนมาดึงศพเพื่อนมา
ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
ไม่ตายไม่ตายเล่นไป
ล้ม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 เล่นไปเล่นไปล้มเฉย
ย้ายบ้างดิบอกให้
วิ่งวิ่งเพื่อน
กูตายกูตาย
เอิร์นมา เอิร์นมาเอิร์น
เออไปเยอะไปเยอะไปตรงเนี้ย
ฮะกูโดนตีขาตาย
ชุบสมอชุบ
กูโดนตีขาตาย เฮ้ยลืมเปลี่ยนมาโคครับเนี่ย เปลี่ยนมือเทพ เดี๋ยวพี่มัดว่ะ พี่มัดอย่าให้น้องด้วยไม่ไอ้ สวยสวยสวย กูอยู่ไหนเนี่ย มันปิดอีกกูดูทรง เฮ้ยเอ้ากูรอดได้ไง มาเอาจริงกันหน่อยเอาจริงกันหน่อย ใครกดคลิกขวา ที่ ตาย ช่วยเพื่อนก่อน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  ตาย
โอ้ยถีบอย่างนี้หวานเจี๊ยบเลย
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีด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 
เฮ้ยกูให้เพื่อน
เบิร์ดมาเอาเร็ว
ดึงศพมาดึงศพดึงศพดึงศพ
เฮ้ยนายตี้พี่
ก็เหลือคนเดียวก็เหลือคนเดียว
เอามากัดศพตรงกลางมากัดศพตรงกลางมาเอาศพมากัดตรงกลางไปเอาศพมากัดตรงกลาง เกต
ส่งมากัดตรงกลางส่งมากัดตรงกลาง
ไปศพมากัดตรงกลางไปเอาศพมากัดตรงกลาง ไปเอาศพมากัดตรงกลาง
มืออย่าว่างนะสปอร์
เซตหลังบ้านเฝ้าศพด้วยอย่าทิ้งศพ อย่าไปสวย เฮ้ยมันวะ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยฮัลโหล
คนไรพี่หมดเวลางานดำแล้ว
มันต่อเนื่องปนได้
ต่อเนื่องไม่ปนหรอกไม่ปนไม่ปนพอแล้ว
ติงตังติงตังตังติง
ครับกระเป๋า2 4 3
ติงติงติงตังตังตัง เข้าหวอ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 กันด้วย เข้าหวอกันด้วย
หลังลีนะหลังลี
เข้าหวอกันด้วย เข้าหวอกันด้วย
แล้วคุณจะขับวนทำไมครับนี่ คุณจะขับวนทำไมครับนี่ โอ้
โอ้ยตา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 ย
ที่ผมบัฟเต็มตู้
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ